475ฟันธงงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม พศ 2567 ตะเคียนสารให้
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาค
475 นะครับ ใครชอบตามไม่ชอบผ่านไปเป็นแนวทาง
เพจอีสานนิวเพจขุมทรัพย์พญานาควันนี้สดๆวันนี้
475 นี่ไม่ได้โกหก ชัดเจน
แอดมาครับมาอยู่ที่เจ้าแม่ตะเคียนเทพ
นะเดี๋ยว
หลังจากที่หลวงพ่อท่านแม่ตะเคียนมาเข้าฝันเล่าให้ฟังว่า
ชัด มาก เขียนเรียบร้อยเลยอ่ะเนาะ
ถ้าอยากได้เลขเดี๋ยวจะจุดให้ตอนดึกนะครับ
ตัว
เมื่อกี้นี้หลวงพ่อท่านจุดไว้แล้วนะครับ
เข้ามาดู
จุดเลขไว้แล้วว่าจะได้ตัวไหนนะครับหลวงพ่อจุดให้ตามแม่ตะเคียนบอกแล้วนะว่าจะจุดเลขให้ FC นะครับเพื่อไป
ให้ท่าน
เสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล พิมพ์รอว่าจะเป็นตัวไหนเนี่ยจะไปส่งให้ FC ได้เห็นจะว่าที่หลวงพ่อจุดได้ตัวไหนนะครับ
ต้องที่สำลีชัด
เพราะว่ามีคนฝันบอกว่าอยากได้ตัวเลขต้องมาจุดเอาตอนกลางคืนนะครับวันนี้แอดก็เลยมากลางคืนเนาะ วันนี้เดินทางมากับทีมงานหลายช่องนะครับ
ท่านอันนี้ก็คือพี่สำลีคนดี
ก็มาดู ก่อนไปก็เดี๋ยวจะให้ดูก่อนตอนนี้นะครับเจ้าแม่ตะเคียน
จะ พาไปให้
ชาวบ้านมีความศรัทธาก็ทำ
เดินทางมาไกล
เขาเรียกว่าจะทำเสาแล้วก็
5ใช่ไหม
มุงหลังคาให้แล้วนะทุกคนนะครับ เห็นแต่ตั้งเสาตั้งอะไรแล้วนะครับขุดหลุมเสาเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะเดี๋ยวก็จะได้ หลังคาแล้วทุกคนนะครับ
วันนั้น
เดี๋ยววันที่ 11นะครับวันพระใหญ่นะครับชาวบ้านจะมาเส้นไหว้ขออีกนะครับทุกคนนะครับ วันน่าจะวันที่11นะครับหลวงพ่อบอกว่าวันพระใหญ่นะครับ ชาวบ้านจะมาขอแม่ตะเคียนแล้วก็มาเส้นไหว้ด้วยนะครับ และคุณพี่ที่
เหมือนเลข7 ชัดไหมเนี่ย
ฝากปัจจัยมาให้ที่พันเดี๋ยวจะมาเส้นไหว้วันที่ 15พร้อมกันเด้อ
ไม่ใช่
FC เด้อครับเดี๋ยวจะส่งชื่อให้เนาะครับ
อุ้ย 70เหรอ
บอกแม่ตะเคียนให้เด้อนะครับ
เข้าตา
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะได้ตัวอะไรครับ
อุ้ย 70 เลยพี่ศูนย์เลยเนี่ย70
นะครับ นี่ตัวนี้ก็ขุดแล้วทุกคนนะครับ
เดี๋ยวซูมให้ เจอละ
ท่านสำลีได้เลขตัวไหนเนี่ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ได้ตัวไหนเนี่ยพากันซองลึกๆ
นี่70ตรงกับหลวงพ่อเห็นตรงนู้นแล้วคนละมุมด้วยนะ
เขาว่าเห็นเลข07แต่เรามาดูเลขทูปว่าจะได้ตัวไหน FC มาดูเลขทูปก่อนครับ
0แล้วตรงนี้475
มาเลยทุกคน
แต่พี่ว่าเป็นเลขหนึ่งนะว่าหญิง
พี่เห็นเลขอะไร
ที่มันเป็นเลขหนึ่งนะมันไม่ใช่ ดูดีๆดิมันเป็นเลขหนึ่งชัดกว่าตัวอื่นนะนี่
นี่เด้อทุกคนนะเป็นเลขอะไรเลข6 671 671ตัว
ท่านผู้ชมเห็นเลขอะไรคอมเมนต์มาหน่อยอยากเห็น
เดี๋ยวแป๊บนึงที่ผม
671ครับ 671เจะแม่ตะเคียนลง
มันเหมือนยังไงนี่มันเหมือน
ท่านจุดให้ตอนดึกนะ671เด้อทุกคน พิมพ์671นะครับไปเที่ยวต่างประเทศก่อนก็ได้เด้อนะครับ ไปเที่ยวต่างประเทศก็ได้
ขยับ
671 671นะครับแต่ว่าเลข6นี่ก็สวยหัวสวยนะครับเลข7สวยงามมาก
มัน 41 นะเว้ย
แล้วแต่พี่เห็น
ไม่ใช่มาดูนี่ดิ
671 นะครับทุกคน671นะครับ
นี่เลขหนึ่งนะนี่
อุ้ยหนึ่งชัดเนาะ
เลขหนึ่งนะ471
671
47เนี่ยตัวนี้เป็นเลขศูนย์เนี่ยแต่ตรงนี้เป็นเลขหนึ่งนะนี่
ไม่มองได้ทั้ง471 470
FC มาดูว่าจะเป็นตัวเห็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ
มันคนละตัวนี่เอาดูได้ทั้ง3ตัว 1 ก็ชัดเห็นไหม1 ตรงเนี้ยเห็นไหม
บางคนเห็นเลข แต่หลวงพ่อบอกว่าเห็น 0770 ที่นี่แม่นมาก
1ข้าง7 อ่ะท่านผู้ชมดูดีๆ1ข้าง7
7071 นะครับ ก็แล้วแต่ FC จะเห็นเนาะ
นี่ไงท่านผู้ชมเห็นไหมหนึ่ง
เดี๋ยวขออนุญาตเลาะเดินอ้อมนิดนึงเนาะ
โอ้ยสี่มัน
4710
ขออนุญาตเดินอ้อมนิดนึงนะครับเพราะว่า
เลขหนึ่งชัดๆแล้วพี่
แต่ตรงนี้ชัดมาก
นี่ท่านก็จะขุดทำเสาทางหลังคาแล้วทุกคน
เห็นเลข ไม่ต้องชูให้ดู
นี่เด้อนะกลางคืนเงียบสงัดนะครับทุกคน
41แล้วเนี่ย
เรามาตอนดึกแล้วเด้อนี่ครับทุกคน ก็ฝากคนละไลค์คนละแชร์ให้กำลังใจแอดด้วยนะ FC นะครับ
ที่ว่าทำสายสิญจน์
พ่อแม่ตะเคียนที่ว่าเข้า
ท่านบอกว่า
นี่เด้อทุกคนนะครับนี่เด้อ
ตอนที่ทำแม่ตะเคียน
15กับ 60 15กับ 60 31 นะครับทุกคน
ก็ ไปหมดเลยเพราะว่าขึ้นมาจากน้ำค่ะ
มันเลขหนึ่ง
นะครับ
แล้วท่านก็ล้างแม่ตะเคียนเห็นเลขตรงนี้แหละค่ะ167นะคะ167ท่านก็เลยทำสาย
ชัดๆนะเนี่ย
ครับนี่เด้อ FC สาธุสาธุ
สิญจน์แล้วพันแม่ตะเคียนนะคะเป็นเลข 167นะคะถ้าท่านใดที่ดูคลิปก็เข้าเต็มๆ3ตัวท้าย
เนี่ยพี่ เดี๋ยวชี้ให้ดูครับ
เนี่ยนะครับแม่ตะเคียน
เนี่ย
ก็เพื่อท่านผู้ชม
ย้ำว่าแม่ตะเคียนที่นี่เข้าทั้งบนทั้งล่างและ
เนี่ย
เลขท้ายลอตเตอรี่นะครับ
เลข ครับเลขนี้เลข7นะครับ
เลข
ก็เข้าทุกคนนะครับ
47ถ้าวันนี้คือเป็น0นะครับ
ทูป 671นะคะ เลขทูป 671
ก็ มันไม่ได้มาทำคอนเทนต์นี้นานนะมันไม่ว่าแล้วพี่
ครับนี่นะครับ FC เด้อนะครับส่องดูเผื่อใครได้
พี่นิวัฒน์ไปไหนแล้วเนี่ย
มองเห็น ตัวเลข
พี่เอามือถือให้หน่อยดีมันขึ้น
นะครับ
อยู่ตรงแทงน้ำเสียบแบตไว้ โอ้ยท้องร้องหิวข้าว อ่ะเดี๋ยวพาดูนะท่านผู้ชม
เลข7เยอะ
ท่านผู้ชม
ไม่รู้มาจากไหนเลข7
แต่เลขที่ได้จริงๆจากที่หลวงตาจุดให้เด้อทุกคน 167
ดูแล้วชัดๆจริงนะ47
1โอ้
ชัดจริงถ้าดูระยะใกล้ไม่7นะระยะไกล 7 ชัดครับ
671 671นะครับ 671นะครับ สาธุสาธุขอให้ทุกคนทุกท่านเฮงเฮงปังปังรวยรวยเด้อ FC เด้อเนาะ
เรียงแถวกันเลยครับ พี่ชัวร์เลย 100% เลย
มืดมากทุกคนมืดมากมืด นานๆที่ได้มากลางคืนเนาะ มืดนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมมาส่งตรงที่ว่าเขาเห็นเลขกัน
ผม เห็นมันผมไหมครับ
ตรงตาตรงนี้
671นะครับ
ตรงตาแม่ตะเคียนทุกคนเขาว่าเห็นตรงนี้นะ FC นะครับส่องดูดีๆใครเห็นก็คอมเมนต์หน่อยนะครับ ตรงนี้เห็น60เนาะ ใครเห็นเลขอะไรก็คอมเมนต์มาหน่อยเด้อนะครับ ตรงนี้ตาแม่ตะเคียนนะใครเห็นเลขอะไรก็คอมเมนต์หน่อยนะครับทุกคน หลวงตาก็บอกแม่นละ60อยู่ตรงนี้นะครับ
กล้องหญิงมองไม่เห็น
แต่ว่าเราเห็นเลขตัวไหนนะครับ
ไปแล้วเนี่ยคนนอก
ตาแม่ตะเคียนอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะมาส่องตาแม่ตะเคียนให้ FC ได้ชมแคปหน้าจอแล้วก็ วนดูนะครับเผื่อท่านให้เลยเนาะ บางทีแม่ตะเคียนนี้เขาให้เลยนะครับไม่ต้องจุดธูปไม่ต้องอะไร ทุกคนมองเห็นเลยนะครับ
ใกล้อีก
นะครับ
มีหนึ่งอ่ะ
แอดก็มอง
41อ่ะที่จะชัดสองตัวนี่ 415 4715เลขมีทั้งหมด4ตัว หลักๆ โอ้โหสุดยอดครับ4715อ่ะโอเคนะพี่อย่าเยอะตัวเดี๋ยวเสียตังค์เยอะ
พี่สำลีอย่าเพิ่งออกดีขอไฟหน่อยเอามาไหมมาส่องหน่อย
ครับก็ลำลากันไปสำหรับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ใครก็มาได้มาชมคลิปนี้นะครับเลขแม่ตะเคียนก็ สรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือ 671 671นะแล้วตาแม่ตะเคียนก็แล้วแต่ใครจะเห็นถ้าเห็นก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับในคลิปนี้นะครับใครเห็นเป็นเลขอะไรคอมเมนต์ในแอปหน่อยนะครับเดี๋ยวจะตามให้นะครับย้ำว่าวันที่วันพระใหญ่นะครับชาวบ้านจะมาเซ่นไหว้ที่นี่นะครับเดี๋ยวจะมาตามให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ จะมาสรุปตัวเลขว่าจะเป็นตัวไหนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์พิมพ์คำว่ารอไว้ พิมพ์คำว่ารอไว้เลยทุกคนครับ เพื่อไม่พลาดเลข เข้าเยอะมากครับเจ้าแม่ตะเคียนเทพนะครับท่านเข้ามาอยากจะสร้างวัดจริงๆนะครับ วันนี้มาตามเอากลางคืนนะครับเพื่อ FC ให้ชมกันกลางคืนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อยู่ที่วัดเทพรักษาวนารามทุกคน บ้านชำเบงนะครับ ตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ